โรงเรียนใช่ไหม
โอ้ยยอสุดยอดเลย
โอ้ยจัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ต้น
โอ้ยสวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับ
<laughs>
อายามาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ไม่รู้มาทำอะไรครับ
มาโปรยอีกแล้วครับเหมือนเดิมครับตีหม้อครับเหมือนเดิมครับ
ไอ้ ชัดเจนชัดเจนนี่ก็อยาก
เขาอะไรด้วย
ก็อยากได้ตรงเนี้ย
บ้านตอนยังโผครับ
ปันตันยงโป ไอ้ยา
ตันยงโปนี่คือลงกองหนังใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมไอ้นู้นตันยงมัดครับผม <laughs>
ออกจากไหน มา
อันนี้อยู่ในจังหวัดสตูล โอ้ยยอสุดยอดอย่างนี้อยู่เนาะ
บังกะโลแล้วก็มีเลย
นี่ตั้งมาสุดยอดอย่างนี้ผมอยากจบอย่างนี้ปลากงกลาง
ผมไม่ได้พากูไปทางนู่นที่เนี่ยนะอันซีดเลยทางนู้น
นั่นเนาะ
แต่ว่าผมคงใหญ่ไปต้น
ตบท้ายตบท้ายเดี๋ยว
อ๋อ
ผมคงใหญ่ไปต้น ไปกับนั้นมันจะขึ้นคนนี้แต่ว่าเร็ววิวเฮ้ยกอตะโตเลย
อ๋อ อ๋อ
ขอภูเก็ตเลย
อ๋อโอ้ยเอ็นเกาะตัวเราเลยเหรอ
กับด้านนี้จะจัดว่า
ไม่อยากเทพ
อย่าเก็บ
ยังมาลาว
<laughs> อย่าแต่เดี๋ยวเม็ดเลย
เข้าใจไหม เม็ด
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 เออเดี๋ยวเม็ด
พูดไม่บ้าเลยแต่เดียว
เอออย่า กักกะตีตีดนะเออบ้าน เอาอย่างนั้นน่าตอกเบ็ดยังไง
โอ้ยผมตรงนี้ก็แมทโอ้
สุดยอดเลยครับ
ไม่มีบ้านเลยนู่นบ้านนู่นตรงนู่นไป
อ๋อครับอันนี้ก็เป็นพนักงานของร้านครับนะ พนักงานของร้านนะ
ผมมานานแล้วไม่พลังงานร้านนี้เว้ย
นั่นนะ
ติดถูกจองเลย
ติดตุกยอง
ติดถูกตีเพราะเว้ย ถูกเทปเลยของมัน
ตุกเต็มเลย
ดีแต่ว่าไม่เก็บจริงนะดีปากไก่นั่นนอนเล่นเลย
อ๋อเนาะ
ไอ้ยา
เอ้ยอย่าเนาะ
เฮ้ยเราไปทำมากินมาหมดเลย
อย่าสุดยอดเลย
เฮ้ยเป้ากับปีดังมีค่าทุนที่ตายดิ
นี่ไปดำอย่าได้มาบัดมือกับไปดำ
มีค่าทุนที่ตายดิ
บัดมือมั้งครับ
สุดยอดครับ
เอ้ยหน่อยครับตุ้นตรงงานเลยครับ
ชินแล้ว
เอ้
ชิลเลย
ผมไม่ชินครับ
ความกล้าที่เป็นทุนเดิมครับ
ก็มีปอร์เช่ครับผมดีเจปอร์เช่ก็มากันวันนี้
ครับ
ครับผมจัดเจนเลย
รับมันเดียวเลย
ตูนครับตูน
รับ หน้าบ้าน รับ
ทีนี้มีอะไรแนะนำมั้ง
นี่ก็ต้องซีฟู้ดกับ
ซีฟู้ดอย่างเดียวนะ
ปูดำแล้วก็ปลาพงเล่ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็อะไรเนี่ยเสียดายอันนี้มันเป็นชวงอันนี้เรียกกูมันเป็นช่วง
เสียดายไม่มีหมึกไข่
อ๋อ
ช่วงก็เรียกว่าช่วงหน้าพ้นถ้าช่วงหน้าแรงจะมีมะเขือตอนน้ำพึ่งโยนเลยอันนี้ขึ้นชื่อเลย
อืม อืม
ใกล้ตอนน้ำพึ่ง
อืม ก็เป็นบรรยากาศที่สุดยอดนะ
สวยป่ะ
บอกมาเลย
สวยไหมสวยไหม
สวยไหม
ไอ้ยใครนั้น <laughs> ใครนั้น
สวยไหม
<laughs> ไม่รู้ใคร
นี่เป็นช่างป่าเบ
เรามองไม่เห็น
ช่างป่าเบ
วันนี้เป็นกระจังปลาบ้งอ่ะ
สวยเปล่า
ปลา ปงปลาเก๋า
อืมโอ้สตูลนี่ เรียนปากก็กันนะ
ครับปลาเก๋า
อะไรนะ
ซึ่งตัวเย็นๆวันนักตีห้านี่มันก็จะขึ้นเนี่ยกูตามพ่องไปเรือขึ้น่กุ้ง
ใช มีเรือด้วย
ทำกุ้ง กุ้งอะไรก็เด็กกุ้งเคยกุ้ง
โอ้
ก้านกุ้ง
โอ้ยยอสุดยอดเลยถ้ามาช่วงเย็นๆนะ
นี่ก็กุ้งเจียบวย
อ๋อทำที่ให้
ครับ
น้องนี่คือว่าผมกันนั่น
อะไรนะ
หาเนี่ยนะ
นู้น
แล้วพระเจ้า
สเตย์
ก็ยังแต่ทีนี้ไอ้เรื่องแอนโคเขาจะอันนั้น
ไอ้นี่กินข้าวไก่
แอนตี้
อ๋อจะไม่
แซ่บแน่เลยเนี่ย
แอนตี้เลย
อ๋อคือห้ามกินแอลกอฮอล์
ต้องมาปักผ่อนนะ
บุหรี่ก็ไม่ค่อยขาย
อ๋อแต่ว่า น้ำต้มกินได้ใช่ไหมครับ
ผมต้องไม่มาเลย
<laughs> โอเคเลย no โอ้ย no smoking no alcohol
มันเบื่อได้ไหม
ไม่เบื่อ สถานที่นี่ สถานที่นี่ปลอดบุหรี่ครับ
เหมือนกับ
หยอดดีกี้ดำๆไม่อ่านเลยนี่ภาษาอังกฤษก็เขียนอะไรครับนี่ นี่ครับนี่ เขียนอะไรครับนี่ ครับ
ต้นน้ำไหมน้ำซุปน้ำต้นไหม
ไอ้
อ๋อให้ไปว่าเขาให้ซูปให้ดื่ม
ไอ้ดื่มตั้งรูปตั้งดื่มได้นะครับนะ
ครับ คือซูปได้ดื่มได้ใช่ไหม
เอาเลยไปเลยเลย
น้ำไหลไปเลย
ไอ้ นี่น้ำเค็มประมาณไหนนะน้ำเค็ม
เก็บนัดกับผม
เค็มนั่นเลยเหรอ
ครับจิ้มแรกครับ
ลองจิ้มเลยครับ เดี๋ยว
ใช่ครับใช่แน่นอนใช่
ใช่ ไอ้ยาสุดยอดเลย
เบียร์น้ำเปล่า
เอ อยู่นี่น้ำส้ม
อยู่กับ
น้ำเปล่า
พี่ต้นวันนี้นะพี่ต้นโซ่บาได้กับพี่วุฒิผู้ใหญ่แค่ปูครับผม
พี่ต้นแบบดีแม่เลยครับ อย่าบ้านเลย
ตอนนี้ได้เขาเป็นพี่ต้นบานัสแล้วตอนนี้ครับ
อ๋อครับผมมันครับ อยากเหยียดมุงครับผม
จะ อยู่ไล่ตำหนักเลิกเกิน
ผมเตะไหมอยู่บ้านเลย
อย่ามีหุ้มตีกันนะ
นี่
บ้านเรายังลีขึ้นแต่ได้ประมาณนี้
กินเปล่า
ขึ้นอะไรต้องไปลอยไหม ไม่แน่ใจเรือนะ
ไม่แน่ เพิ่งเปิด
อ๋อแต่ว่าคือ
อยู่บ้านอ่ะ
ดื่มสุราไม่ได้นะ
บ้านนอนยัง
ไม่ได้ครับทีนี้
อ๋อ
มันเป็นอิสระไอมันเป็นคนมุสลิม
อ๋อตั้งมัดเลยตั้งแถวเลย
มาเอาเดี๋ยวพามานอนนี่
ตั้ง
หมดค่ะ
ทั้งหมดเลย
ตันหยงโป
มัดเลย อ๋อคือห้ามมี
อะไรนะ
แต่ว่าทีนี้ส่วนมาก โมลังกาวีมาเลเซียมาพักไง
อ๋อ
ทางนู้นมันจะมาพัก
อ๋อ
ยิงทุกเขานี่มา
เออ หัว
สุดยอดจริงๆแล้วก็
กินไหม
ฮัลโหล
ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวก็รออ่านเดี๋ยวรออ่าน
คุณยายแค่นี้ก่อนนะ
ได้เลย
สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับ
เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน
ผม
ครับผม
จอดโบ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 
สั่งอะไรมั่งเนี่ย
นี่เดี๋ยวแบบกูล้วนๆเลยนี่
สัง แกงส้ม
แกงส้ม
พงลี่นะพงลี่
แกงส้มปลาบงทะเล
ครับ
ปลาบงน้ำจืดไม่มีเหรอ
ซึ่งจะ
กุ้งแช่น้ำปลา
ไม่ว่าผมจะ ก่อนกินก็ย่อเนาะ
จะมีกุ้งเกี๊ยวน้ำปลากัน
ผมจะน้ำปลากุ้งอบ
ไอ้ยา
ปัด ปูดำ
ไอ้ยาเลี้ยวปากแกเองทีนี่
พี่ ผมว่าว่างนี้นะ
อันด้วยครับ
ไอรายการที่เต้นได้กูผมตาดังว่าอย่างไรที่บอกออกอาจารย์เลยคนเล่จะตาจากหูเลยว่างนี้
เออควักตึงพอดีเลย
ไอตีสั้นๆนี่จริงกันเลยลำดาคนเล่มากัน
เออ
จะได้
เออจะได้ยังไง
ถือไอ้นี่สักตัวเหรอวะนี่ฮีโร่โฟเลยเหรอนี่
เอาพวกกี้เลยใช่ไหม
ถือสามตัว
จัดเย็นโป๊กก็ถือว่า จัดเย็นเลย
เราพวกถือว่ากันเลยนี่
เออยังเอาร่วมกันนะเอาร่วมกันนะ
เออนะ
จริง
ต้อง
นั่งเป็นตัว
เลย
มาร่วมกัน
เป็นตัว
คนนั้นนี่พูดชื่อได้
เทเลทับบี้
นั่งแบบ
พูดชื่อทั้งอันนี้เดี๋ยวผมซื้อ
เออ
SJ เข้มพอผมไม่ต้องซื้อไอ้กูโบ
โอ้ดื้อ
นั่งเป็นตัว
โดนเลยใช่ไหม
ลูก
ดื้อโดนเลยใช่ไหม
โดนลาว
ถึงแหวโกลงไงอะดิ
เทเลทับบี้ไปเลย
SJ แคมมันลูกของจีนั้น
ต้องเอามาร่วมจองเดียวไหมนี่ตั้มจองเดียว
หมายถึงเราใส่หัวคนนั้นนี่
สนทนาเล่นนะ
ถึงไปไหนมาต้องร่วมมือกันเอาต้องร่วมมือกัน
ไหวไหนอย่างเดียวไหวในจองเดียวเวลาไม่ต้องตีอะไรจองอยู่ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเรือเจ้าประมงครับผมนี่ก็เรียกเรือกอเละไม่ใหญ่ดิฮะ
อันนี้
หัวตู้
ประตู
อ๋อเรือวัวโต้งอ่ะอ๋อตัวเรือ
ฟังอันดามันนี่มันจะเป็นเรื่องหัวตู้มันจะไม่เมื่อฟังเอาใจ
อ๋อ อ๋อนี่ก็เรียกเรือวัวโต้งนะ
บอลลูกมันไม่เมื่อ
อ๋อนู่นขึ้นเหลียวนะว่าเรือกุ้งเรือปูรับบ้านว่าแต่เดี๋ยวนู่น
มันไม่อะ
ไม่เปลือกที่ว่างมากครับมันจะยังเล่น
ฮะ
ไม่แกไปเก็บใบตมอ่ะ เราพูดว่านู่นก็นู่น
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องเขา
เออ ไอ้ยาไอ้ยาสุดยอดเลยบรรยากาศครับเดี๋ยวรออ่านครับรออ่าน นั้น น่าจะมาเดี๋ยวครับผม
มารูป
โอเคครับ
ปลาแป๊กๆเพนอะไรบ้างบ้างเล่ตรงนี้
อืม
ผงไหมปลาปุ้ง